อื่นเดินไม่ได้นะ นะครับ
นี่ไงพี่เขาอยู่นี่เขาก็ต้องเดินมานี่
ถอยมาถอยมาถอยถอยทุกคนถอยมันบังทางคนอื่น
พี่คะ ทางเดินน้องน่ะ
ทุกคนครับคนอื่นจะเดินไม่ได้นะ มาทางนี้ครับมันต้องมาทางนี้ โอ้ยชีวิตดีๆที่ลงตัว
เดี๋ยวก็เดินมานี่อยู่ดี
ไปเดินให้ก็ได้ นี่ลูกอยู่นี่ แน็กมีสตาร์บัคกับพี่เดียวนะ มีสตาร์บัคกับพี่เดียวนะแต่พี่เดียวไปนู่น ไอตัวเล็ก เอาไปแจกคนไหม
เอาไปไหน
แจกแฟนคลับไง
เขาบอกไม่หิว
เอ๊ะ
ไหม
เอา เฮ้ย โมเมนต์ อ๋อ พี่พิมพ์ซื้อบัตรคอนยังคะเป็นแฟนคลับสแน็คเหมือนกันอะ สวัสดีทุกคนค่ะ
มันเย็นเหมือนกันนะเนี่ย
อืม น่ารักมากไอเด็ก <laughs> ไป อ่ะทุกคน ครับ
กาแฟมีไม่พี่พิมพ์น่าจะที่ที่เราไปวัดอะ
อุ้ยทุกคนถอยให้น้องหน่อยนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ทันก็ไม่เป็นไรของ
เอ็นดูผู้โดยสารน่ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวพี่เอา
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ได้เดี๋ยวพี่รอพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอแถวนี้โอเค
ไปไหนแล้วไอเด็กไปไหนแล้วอ๋อเจอแล้ว คนเยอะมากใช่ ทุกคนอย่าขี่คอน้องนะคะใช่ ลูกเราตัวเล็กๆน่ะ ใช่ นะครับขึ้นรถแล้ว นั่นไงทุกคนดูคนดู อุ้ยโมเมนต์ พี่เดียวบอกแล้วอย่ามาแข่งโมเมนต์เลือกผีกับดูนะ ค่ะเดี๋ยวแบบนึง นี่นี่นี่ค่ะเดี๋ยวตรงนี้แป๊บเดียว เออแล้วทำไมลูกชอบได้นั่งตรงนี้อ่ะ หล่อมากครับ เอา